โกรธเขาติดอะไรโอ้โหขอขอใหม่ได้ไหม <laughs> ขอใหม่นะขอโทษนะ โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้งแค้นทุกสิ่งที่เป็นวันนี้มันทำใจไม่ไหวสักที กับความรู้สึก เจ็บเรื่องที่อยู่ในใจ อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขากำลังจะยิ้มมันไป ให้ยอมรับรับเฮียอะไรใครอยากจะทรมานลำตาลงที่ไรก็เจอ ภาพของเธอที่กอดกับฉัน หากต้องทนเห็นเขาทำอย่างนั้นสู้ยอมให้ด่าว่ากูนั้นแพ้ลูกพานยังไม่อา อะไรวะจะอินไปไหนพี่ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมในเกมเออเรียกกดผิดใช่ไหม ตลอดสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง แถมให้อีกตัวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตรงนี้เสียงดังตลอดคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะไม่มาลง Nether นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นแล้ว Nether มันจะยากโกงมันอยากจะน่ากลัวคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้คือเราจะมาทำการหา Ender Pearl นะครับหรือว่าไปฆ่าพี่สลงสลาเมนโดใช่ไหมมันใช่หรอไปฆ่า Enderman อีกครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมของก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับดี อ๋อเดี๋ยวกันนัวสูงโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตมาเช็คก่อนว่าเราต้องการอะไรมามีอะไรผมต้องการไหมคุณตรงนี้มีไหมตรงผมจำได้ผมดาบเดี๋ยวไปกดผิดดาบเพชรผมหายไปอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วโอ้โหยังจะโชคดีอ่าตรงนี้มีอาหารด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องเตรียมของมันสักครู่คุณผู้ชมเพราะว่าคือผมก็ไม่รู้ Enderman เกิดตรงไหนนะแต่ผมจะพยายามไปไล่ฆ่าทีละตัวทีละตัวนะครับเพื่อที่จะไปฆ่าอ่า Ender Dragon ใช่ไหมหรือว่าไปบุก The End นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลิ้นจะพันแล้วขออนุญาตเดี๋ยวเตรียมของอีกรอบสักพักนะครับคุณผู้ชมครับแปลงร่างเลยละกันใส่ใจเนี่ย เมื่อโอ้เจอแล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตซ้อมมือก่อนคุณผู้ชมครับว่าก่อนเดี๋ยวพี่มีการมองหน้าเกิดขึ้นว่าไงครับคุณบาทจะบาทตรงนี้หมาหนึ่งทีหนึ่งทีบาทข้างซ้ายบาทสองทีสามสามสี่ เอาหมอพี่มองพี่บีดาพี่บีดาเบียพี่กระดองพี่กระแดมบาทซ้ายบาทขวาอย่าเพิ่งยังมือหูสองทีตายโคตรจะแรงแรงจนจัดพี่ไก่อย่าเพิ่งมองหน้าผมกล้ามเลยโอ้โหลูก จี เอ็ม นี่มันเต็มไปหมดพี่ใส่หมวกกันน็อกทำไมครับใส่หมวกกันน็อกเก่งใส่หมวกกันน็อกเยอะตัวนี้ไม่ได้ใส่นี่หว่าเพื่อมันเบื่อไม้ตัวสักมึงอ่ะสายอย่าค่อยๆช้าเบื่อเอ้ยอย่ามาอีกตัวแถมไม่กันหรืออย่าเพิ่งค่อยๆค่อยๆช้าช้าลอยช้าเบื่อ กูเหนื่อยเนี่ย <laughs> ตลอด คุณผู้ชมครับถึงเราจะเป็นยอดนักสู้ที่เก่งที่สุดในเกม Minecraft นะครับเก่งตรงไหนถึงเราจะแบบเซียนแล้วกันนะโอ้โหพี่กระดูกนี่อย่างเยอะเอางี้เดี๋ยวขอพูดก่อนกันถึงผมจะเก่งที่สุดใน Minecraft ในบ้านผมแล้วกันคุณผู้ชมเนาะจะได้ไม่ต้องไปพลาดพิงถึงใครเดี๋ยวลองเรือลิ้นพันเดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นฟาร์มก่อนได้ไหมคุณผู้ชมคือจะบวกอะไรขนาดนั้นบวกเบบาติงเมื่อไม่พูดแล้วกันลิ้นพันตลอดตลอดเวลาคุณเอนเดอร์มงคุณเอนเดอร์มิงคุณมาตรงนี้มาเยินไม่เห็นผมโอ้วิ่งไม่ได้กี่จะบัดดูมือหนึ่งทีแล้วกันหนึ่งบัดเออหูด่าเออด่าบุ อย่าตีไม่โดนเดี๋ยวติดโกติดโกติดเยอะ ให้แหละแม่อุ้ยให้มาหนึ่งก้อนเฉยน่ารักอ่ะเอาตรงนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่เราทำฟาร์มไอ้ <laughs> ฟาร์มไผ่ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมไม่เคยเก็บเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าอยากทำเป็นหนังสือเนาะหนังสือเอาไว้อัพกรงอัพเกรดถ้าเวลาถ้าเวลาเราไปเจอพี่อามังกรแล้วกันเนาะพี่โกนพี่เก่งพี่นู่นพี่นี่อะไรก็ไม่รู้ช่างมาแล้วกันขออนุญาตฟาร์มแถวนี้แป๊บนึงแล้วกันคุณผู้ชมครับมันเป็นอัน bug อะไรเดี๋ยวผมจะโอ้โหตรงนี้มันขึ้นไม่ได้มัน <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมตรงนี้ตีไปเป็นชั่วโมงยังไม่หมดสักทีเลยโอ้โหพี่พงพี่ไผ่นี่อย่างจะยงอย่างจะเยอะนะครับพี่ครับขอเลยเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่หรอ <laughs> ตลอดอันสุดท้ายนะครับคุณไล่ไถไปเรื่อยไถไปเดียเรียบร้อยขอบคุณครับสำหรับต้นไผ่อันแสนจะน่ารงน่ารักอ่ะพี่ครับมีอะไรให้แลกไหมครับแลกขอแลก พี่นี่แลกเกลือตลอดเลยละกันขอ อย่าตีผมเรียบเบื่อไปก็ได้ไปคนน่าจะกลัวแถวนี้อยากจะรู้จังว่าโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดิสองแพ็คสามแพ็คสี่ห้าหกเจ็ดแปดกับเราหมดเลยละกันขอบคุณครับสำหรับของดีๆเนาะ ได้เวลาออกล่ายงล่าพี่ยงพี่เหยื่อกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตซอมเบิงพี่สลาเมนเดอร์ไม่ใช่เนาะพี่เอนเดอร์มง enderman อยู่แถวหูเจอพอดีขออนุญาตขาเล่นหูมาตรงนี้มาได้จังหวะหูมีการแทรกแซกซกแซกมาเป็นยาวมาซ้ายมาขวามาเดี๋ยวโอ้เสียงจะเป็นจะตายสักทีนะมึงก็เดียอย่าเดินกระดุกกระดิกโอ้โหตีไม่โดนเลยโอ้โหบัตรไปกดนงกระดับกดอะไรก็ไม่รู้เล่นมันดูซ้ายขวาเดี๋ยวพิษดาบหูอย่ามิกมันมันจะมิกวับมิกวับเพชรผมโคตรจะวิบจะวับจะดึดจ่านู่นมันตายสักทีนะพี่เนี่ยโอ้ไม่โดนมาตรงนี้มาก็มันอย่าโอ้ยพี่ คุณครับคุณไม่โกงอย่ากดโอตลอดวีอ่ะคุณไม่เกี่ยวนะครับอย่ามายุ่งเนาะมันได้นิดเดียวมันจะเช้าพี่กระโดงอย่าอย่าเพิ่งอย่ามายุ่งกับผมคุณจะต้องละลายการหมูมีการสะท้อนกับมิลเลวูดอย่างกระจงขอตรงนี้มาเลงหน้ามงเลงสุดๆมันยิงเข้าไปหนึ่งที่เลือกไม่โดนขออีกทีนึงแล้วกันพี่อย่าเพิ่งดิ้นอย่ามาดิ้นขวาดิ้นซ้ายคุณนี่มึงจะตายยับไป คุณผู้ชมครับเช้านี้เราอาจจะฆ่าพี่สลาเมงดงสลาไม่มันไม่ใช่สลาเมนเดอร์มันคือ enderman ไม่ใช่หรอพูดสลับไปสลับมากันเยอะคุณผู้ชมครับถึงวันนี้เราคืนนี้เราจะฆ่าพี่สลาเมนเดอร์ได้มาแค่สี่ก้อนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันหลังแล้วกันเนาะ <laughs> ทุกคนอนุญาตไปพักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับผมว่าเราไม่ต้องไปพักไหมเดี๋ยวรอก่อนจะพักมันกว่าจะมืดมันใช้เวลาอีกนานขออนุญาตฟาร์มข้าวแถวนี้แป๊บแล้วกันคุณผู้ชมครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมถ้าผมฆ่า enderman ได้เป็นอันนั้นแล้วใช่ไหมคือเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Ender Pearl ใช่ไหมเออถ้าเรามี Ender Pearl แต่เรายังไปไม่ได้คุณผู้ชมเราต้องผสมกันนั้นให้มันเป็นอันนั้นอ่ะอันนั้น <laughs> ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเราต้องไปลง nether คุณผู้ชมครับแต่ผมไม่อยากลงเลยแต่ก็ไม่เป็นไรทำเพื่อในการฆ่าพี่มังกรนะครับคุณผู้ชมครับยังไงเราก็ต้องทำเนาะขออนุญาตฟาร์มข้าวตรงนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณผู้ชมแล้วก็ตัวกับผมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยกันนะครับคุณผู้ชมครับคุณอย่าเพิ่งไปดงอย่าเพิ่งไปนี่หมาตรงนี้โคตรเนี่ยมันไปไหนของมันวะตุกมันข้างหลังจะเก่งจะกงมาตรง โอ้เกลียดบูบี้บับบับของพี่เหลือเกินนี่คุณนี่ชอบผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับคุณเล่นผมอ่ะเดอะร้องไม่เป็นเนาะช่างมันแล้วกันเดียพี่ปะตงพี่ปะตีนยังอยู่ไหมน้องพี่มาม่ายังอยู่พี่มาม่ากับพี่น้องมูมีแล้วก็พี่น้องอ้ำแล้วก็อ่า ผมกำลังฆ่าเวลานะครับให้คุณว่าอยู่ฆ่าลิ้นจะพันฆ่าเวลาเพื่อให้อ่าตรงนี้มันมืดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าขออนุญาตมาสำรวจสัตว์ที่เราไปจับได้นะครับคุณผู้ชมจะมีทั้งพี่ปาตีนหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอาโซซิตี้ใช่ไหม <laughs> เรียกไม่ถูกก็ขอโทษด้วยแล้วกันอย่าเพิ่งดามงดราม่าพี่น้องพี่น้องคือพี่น้องชื่อพี่น้องลำบากนะคุณผู้ชมครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับในคลิปผมคือกว่าจะจับพี่มาได้นี่คือ <laughs> ต้องแลกอะไรมาด้วยหลายนาทงนาทีกับความเหนื่อยของผมมากเลยคุณผู้ชมตรงนี้ครับมันมีอีกไหมที่เราไปจับมาคุณผู้ชมครับอุ้ยมีมีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับเราเลี้ยงปลาไว้ไม่ใช่หรออ๋อปลามันหายคุณผู้ชมที่อย่าเพิ่งว่ายนงว่ายน้ำพี่เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งว่ายนะครับปลาที่ตอนนั้นที่จาก อี พี ที่แล้วอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับเพราะผมเลี้ยงสัตว์ที่มันปัญญาอ่อนไปซั่วมั่วซั่วไปหมดคุณผู้ชมครับก็เลยจะเด็ดปลานี่เราไม่ได้ติด tag ไว้คุณผู้ชมถ้าเราใส่ name name tag ไว้ครับมันจะไม่หายเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่ไงคุณผู้ชมเพราะว่า name tag มันหายากนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะอกมันจะติดอะไรนักหนาพี่นี่ตลอดเลยอะไกลมืดแล้วสินะ <laughs> เจอกันคุณ พี่นี่ตกตลกพี่ลูก จี เอ็ม ลูก G จี เอ็ม แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวโอ้อะไรก็ไม่รู้ มาเมื่อทับเบอร์สกีทอดอาจจะบะตังเจ้าเตียงแดมไปกองเฟียงแกเห็นแต่หน้าขาวขาวตัดไม้ไม่เคยหมดสักทีเมากับเมาพอใต้ยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดโหดเขา ไอ้ไอ้ไต เดี๋ยว อีคือไตมาจากไหนวะขออนุญาตกลับด่วนๆตัดไม้ไหลร้องเพลงตลอดเลยผู้ชายคนนี้เปิดปิดแต่ต้องรอตอนกลางคืนอีกรอบนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตรงนี้เสียงดังตลอดเลยคุณ ไม่ไหวแล้วอยากจะได้ ender พง ender เพลงสักทีเนาะมาอย่าเพิ่งไปร้องเพลงตรงนี้อย่าเพิ่งโหลด map ช้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพูดช้าๆก็ได้ขออนุญาตซอมเบิง ender มง ender พี่มีกงแม่มงแม่มดอยู่ตรงนู้นขอมาทางขวาก่อนทางขวาไม่มีอะไรตัดขอหาสักครู่ได้ไหมคุณผู้ชมครับจะได้ไม่ต้องพูดมากเนาะโอเคเนาะคุณครับนี่เลยครับนี่มาพี่องค์พี่เอ็นพี่อาร์พี่อูพี่อาร์เยียชิดมาทุกยามีการสะท้อนสะทงเบ็ดเมลไม่อาจมีเหมือนมีใครลงคนหลังเนี่ยน้ำยาตรงนี้มาอย่าเพิ่งยุ่งเมื่อเขาดวลกันเดี่ยวเขาเดี่ยวกันหนึ่งหนึ่งเขา one on one คุณหูตียังไม่โดนเนี่ยโอ้โหพี่ปงพี่ปงเน่งปงนงปงเน่งอย่ามาขวาซ้ายโอ้โหมาเยอะตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีบนจ๋ามือขวาดาบมันจ๋ากูเหนื่อยเดี๋ยวมาให้หมดไม่ไหวแล้วโอ้โหไม่ยากเยอะมันจะบุด จะอีกตัวแถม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  คนอย่างผมมันตายยากคุณผู้ชมครับอย่ามาต้องมา พี่เอนเดอร์โบพี่บีบีโอ้บีบีเห็นยานอย่างกงอย่างไกลมีการวิ่งกันมาตรงนี้มาซ้ายขวากระโดดขึ้นมาตรงนี้หนึ่งทีแล้วกูจะมามาตรงนี้ขาขออนุญาตขาเลยกันมาก็พี่โบอย่าเอาไหมเอาไหมไม่เอาก็ไปไปหา enderman ก่อนเถอะเสียเวลาเนาะคุณผู้ชมครับดูดีพีผมปัดไปปัดอะไรเขาไม่อยากปรับไม่อยากปรับเป็นระดับอะไรก็ไม่รู้เป็น normal หรือเป็น hard นะดูก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้พี่บี้เดินมาข้างหลังใช่ไหมอย่าเพิ่งมาสกงสกิดไหลผมจะสกิดภายในสามสองอย่าหูมาช้าจะจัดช้าโคตรแบบเดียผมเจ็ดอันมันพอไหมคุณผู้ชมครับเราเอาเพิ่มอีกสักเอาเป็นสักสิบอันดีไหมคุณผู้ชมครับสิบอันปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปหาเดี๋ยวผมจะไปลง nether เอาไว้ย้อนหลังเอาแล้วกันคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะมาผสมเป็นเขาเรียกอันนั้นน่ะที่มันผสมกับ ender pearl คุณผู้ชมครับเพื่อที่ลิ้นจะได้ไม่พันเนาะขออนุญาตอู้ตลอดเลยคุณนี่ อยู่ไหนว่าจะสลบสเลปไปมาไปมาสลงสลับมาตรงนี้สลงสลับเลี้ยวขออีกทีนะมันจะมันตีสายเบื่อ โอ้กว่าจะได้แต่ละเหนื่อยจัดจัด <laughs> มึงนี่ตลอดนะพี่โบงพี่บีพี่บีคุณสมพี่บีพี่บีบีบีอันดับโหพี่บีต้องโตตีอย่างโคตรแรงคนเดอะแฟตอยากจะยูเซียนโบรเบียยูเซียนยูเซียนแถมอีกตัวนึงเบีย ผมผู้ชมครับมันจะเช้าแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวได้มาแค่แปดก้อนมันหาไม่เจอนะต้องมาแอบอาแอบพงแอบพักใช้เดี๋ยวจ้าแถวนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพี่บงพี่บี้มันเยอะนี่ขนาดปรับเป็นระดับนะขอดูอีกทีแล้วกันเนาะพี่บงพี่บี้ข้างหน้าอย่ามาสะกิดคนไรออกสะกิดอาสะกิดคนดังลิ้นพันตลอดพี่บี้พี่ใส่หมวกเท่เหลือเกินพี่เป็นรักบงรักบี้หรอครับ คุณผู้ชมครับไหนๆมันก็เช้าแล้วเราต้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่า คุณจะมาชุบแป๊บพี่จัก <laughs> ปั๊บปุ๊กปาติกิ๊กทำไมใส่ผมตรงนี้ล่ะครับคุณพูดอะไรมันจะบังอะไรทุกเวลาเวลาคุณเนี่ย ขออีกทีละกันอย่าเพิ่งมาเหยียบข้าวสาลีบ้านผมเบื่อขอบคุณครับได้เชือกมาหนึ่งอันเนาะ <laughs> วิธีการเอาเชือกที่ดีที่สุดของการไม่ต้องไปลงในเหมืองไม่ต้องไปหงไปหาไม่ต้องคราฟเองแค่ฆ่าพี่เขาก็ได้แล้วเนาะคุณผู้ชมนี่ขึ้นขออีกที โอ้ย เล่นอะไรก็ไม่รู้วันว่างๆของผู้ชายคนนี้ก็คือมาเล่นรถไฟโหงรถมากลับมีมีการตีป้ายย้อนรีทง return มาตรงนี้เราจะลงไปในสาม สอง หนึ่ง คุณผู้ชมครับก็มันยังไม่มืดอะเนาะเราก็ต้องรอเพราะว่าผมต้องการไอ ender pearl ประมาณสิบก้อนนะครับคุณผู้ชมพอสิบก้อนปุ๊บปิดคลิปทันทีไม่ต้องห่วงจะไม่มาโม้เสียเวลาเสียเวลาให้คุณผู้ชมหรอกครับผมจำได้นะคุณผู้ชมว่าแถวเนี้ยมันจะชอบมีพี่ปาตงพี่ปาตีนะครับกับพี่หมึกเรืองแสงนะคุณผู้ชมครับแถวเนี้ยครับซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นรักกันกับเขาอย่าอย่าไปเล่นเลยมุกเพลงอุ้ยตัวอะไรอะอ๋อปลาเหรอโอ้โหเพิ่งเคยเห็นไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปซอมเบิงพี่ปาตรงพี่ปาตีนดีว่ามันจะอยู่แถวนี้ไหมครับคุณผู้ชมครับมีไหมแถวนี้มีไหมปลากระตงปลากระนงปลากระ ตีนแล้วกันเอาพีผีทะเล คือผมยังไม่ค่อยติดอะไร <laughs> เดี๋ยวคือผมยังไม่ได้ค่อยมายังไม่ได้เคยมายังไม่เคยมาแล้วกันยังไม่เคยมาสำรวจเรียบตกน้ำแถวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับผมอยากเลี้ยงเต่าอ่ะมีเต่าให้ผมเสียอุ้ยเดี๋ยวเหมือนเจอเหมือนเจอตรงเหมือนเจอเต่าใช่ไหมไม่ใช่มันผีทะเลนี่หว่ามันเต่าตรงไหนวะผมเคยจำได้นะมันเคยเห็นผมเคยไม่ใช่มันครับคุณผู้ชมลิ้นอาจจะพันนิดเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับกำลังเรียบเรียงลิ้นให้มันสั้นลงเพื่อจะได้อ่าลิ้นไม่ไวนะครับลิ้นไม่พันละกันเนาะคุณผู้ชมก็ รอดึกแล้วกันคุณผู้ชมผมไม่เล่นละ <laughs> ผมเหนื่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฆ่าพี่ enderman ทีเดียวก็จบๆแล้วก็ปิดคลิปเลยครับคุณผู้ชมแหละอยากไม่ตกเฉยอะไรอ่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเต่าเหรอ <laughs> เดี๋ยวแล้วพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ อุ้ยไอหมาตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องสนใจคุณผู้ชมตอนนั้นที่เราจับพี่อะไรนะ <laughs> พี่หมึกเรืองแสงนะคุณผู้ชมครับทำไมเต่ามันเกิดแถวเนี้ยผมเพิ่งเคยเจอนะคุณผู้ชมครับเอาแล้วพี่มาอยู่แถวนี้ได้ไงพี่โอ้โหมาตัวเดียว อี พี หน้าจับเต่าเลย <laughs> สัญญา อี พี หน้าเลี้ยงพี่ตรงพี่เต่าแล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับขออนุญาตไป ไป sleeping แล้วกันคุณผู้ชมครับขอใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษอังกฤษด้วยแล้วกันเนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้ ถึงเวลาสักทีสินะคุณเอนเดอร์มงคุณเอนเดอร์หมีคุณเอนเดอร์โมคุณเอนเดอร์ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นทุก อี พี เลยผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้เล่นนะเนาะก็ต้องขอโทษด้วยละกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเหลือแค่สองตัวนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่สองตัวดีเขาเรียกเป็นสองอันนะครับคุณผู้ชมพอครบสองอันแล้วก็เราจะได้ทำการปิดคลิปอย่างสง่างามคุณผู้ชมครับต้องพยายามซอมเบิงก่อนว่าแถวนี้มีพี่เอนเดอร์มงเอนเดอร์ ไม่มีใช่ไหมไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปซอมเบิงแถวนู้นคุณผู้ชมครับพี่เขียวคุณนี่มันจัดยังไงกับผมอ่ะอย่าเพิ่งดิพี่เอนเดอร์มงอยู่แถวนี้พี่เอนเดอร์มงมองหน้าผมมองมาที่ผมมองมาที่ตาฉันมองเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาฉันนะมองมาที่ตาฉันมองให้ลึกลงไปเธอจะรู้เธอเห็นแววตาอ้อนวอน คุณผู้ชมครับมันชวบชวบแถวติดอะไรก็ไม่รู้ชวงชวบมีการถือก้อนโฮการก้อนหินมองมาที่ตาผมแล้วก็มองให้ลึกเมื่อกี้ก็ลองไปแล้วไม่ได้บ้านจะลิ้นพันตรงนี้มีสองมีสองขอสองขอสองเล่นไหมโอ้โหรักพี่เสียดายน้องจะจัดแถวนี้มาตรงตรงนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาจะยิงทำไมตรงนู้นตีก็ไม่โดนขอถอยลงถอยหลักมาหนึ่งทีหนึ่งจังหวะนึกจะ เดินจับโอ้ได้มาขออีกตัวหนึ่งแถมให้ตัวหนึ่งแล้วกันขอพยายามพยายามจิตมันจะมาตรงนี้มาตรงซ้ายมาตรงกระดับโขตัวสุดท้ายแล้วพี่ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ